อุ๊ยคู่นี้โป๊ะอีกละ ฝ่ายหญิงตามเชียร์ฝ่ายชายตอกย้ำสัมพันธ์ ถือเป็นหนึ่งนักแสดงหนุ่มมาแรงที่มีครบทั้งความหล่อออร่า และความสามารถทางการแสดงสำหรับหนุ่ม ริว วชิรวิทย์ หรือไตรฉัตรจากละครมาตาลดา เรียกว่านาทีนี้โดนจับตามองทั้งเรื่องงานและเรื่องความรัก หลังล่าสุดแฟนๆจับตาความสัมพันธ์กับความรักต่างช่องกับนางเอกสาว ตูต้นตะวัน จาก GMMTV หลังก่อนหน้านี้มีชาวเน็ตเห็นทั้งคู่ไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยๆ แถมยังมีเฟ้นนำภาพของทั้งสองคนมาเทียบและจับผิดกันหลายภาพ เช่นภาพที่ใส่เสื้อเมื่อกัน ภาพที่นั่งโซฟาที่เดียวกันหรือวันก่อนก็ยิ่งตอกย้ำความสัมพันธ์เพราะทั้งคู่ควงกันไปดูคอนเสิร์ตสองหอ นุ่งชายอนและเซฮุน EXO ด้วยกันมาหมาดและล่าของล่าสุดในงาน 789 SURVIVALTHEFINAL หนุ่มริวและเพื่อนๆอดีตสมาชิกวง 9x9th ได้มีโอกาสขึ้นโชว์ในงานนี้ก็ปรากฏว่าแฟนคลับจับผิดภาพเห็นสาวตูและพี่ชายไปร่วมดูโชว์ด้วย จนโดนแซวว่าไปให้กำลังใจหนุ่มริวหรือเปล่าเอ่ย งานนี้ทำเอาแฟนๆแอบลุ้นว่าตกลงยังไงกันแน่ เอาเป็นว่าจะเป็นอะไรกันต้องรอให้ทั้งคู่ออกมาบอกเองค่ะ